คืนนั้นพระจันทร์ข้างแรมแสงเดือนสีนวลอ่อนสาดส่องลงมากระทบหลังคาเรือนออกพระศรีธมรัตเห็นเงาตะคุ่มมาใต้ถุนเรือนเห่ากันเกลียวโดยมีชายคนหนึ่งท่าทางปราดเปรียวเดินเข้ามาหยุดตรงตีนกระไดแล้วป้องปากเรียกโวกเวก พี่พัน พี่พัน ไอหยดบ่าวหน้าทะเลนของออกพระซึ่งนอนอยู่ในห้องติดกับครัวง่วงเงียลุกขึ้นจุดตะเกียงก่อนร้องถาม นั่นใคร กูเองราชมนู มันจึงกระวีกระวาทิ้วตะเกียงออกจากห้องเดินผ่านระเบียงไปยังหัวกระได พระคุณท่านเชิญข้างบนสิขอรับนายมึงทำอะไรอยู่หลับโคโลอยู่ในห้องขอรับปลุกเร็ว บ่าวร่างเล็กกลืนน้ำลายลงคอฝืดๆถ้าจะยากสักหน่อยใต้เท้ากรุณาเพราะเมื่อตอนเย็นคุณพระท่านรับประทานสุราจนเกลี้ยงไหเลยขอรับ ราชมนูยกมือขึ้นเกาหัว อุบะก็รู้อยู่แล้วนี่นะว่าจะเคลื่อนทัพในคืนนี้กระผมเตรียมดาบและข้าวคั่วใส่ไถ่ไว้เรียบร้อยแล้วปลุกเดี๋ยวนี้หาไม่จากเสียราชการไอหยดนั่งยองๆวางตะเกียงลงแล้วพนมมือแต่จัดการเอาเองเลยพระคุณท่าน ราชมนูขมีขมันก้าวขึ้นเรือน นายมึงนอนห้องไหนริมสุดโน่นขอรับ ตอบแล้วก็ส่งตะเกียงนำทางไปจนถึงหน้าห้องนั้นราชมนูไม่รอช้าเคาะข้างฝาพร้อมทั้งตะโกนพี่พันเมื่อไม่มีเสียงขานรับแม่กองราชองครักษ์จึงใช้ไหล่กระแทกประตู 2-3 ครั้งลูกสลักก็หักสะบัน วายตายแล้วเสียงข้างในร้องลั่นออกพระราชมนูชะงักเท้าอยู่แค่นั้นไม่กล้าก้าวเข้าไปเพราะภาพที่เห็นลางๆคืออิสตรีนางหนึ่งกำลังยงโยยงโยกลุกขึ้นคว้าผ้าผวยมาปิดอกซึ่งเปลือยล่อนจอนส่วนเจ้าของเรือนยังนอนแผ่หลากลคลอกไม่ยอมรับรู้สิ่งใดทั้งสิ้น นางสำลีราชมนูเอ่ยชื่อนางคนนั้นแม่ตัวดีขอนขวับ พระคุณท่านจะเข้ามาก็ไม่ให้ซุ้มให้เสียง <laughs> ผู้ถูกต่อว่าหัวเราะหึ ข้าตะโกนจนคอหอยแทบแตกเอ็งยังไม่ได้ยินอีกเหรอวะสำลียิ้มอายๆก่อนแก้ตัวคุณพระเรียกบ่าวมานวดตั้งแต่หัวค่ำเลยเผลอหลับไป คราวนี้ราชมนูปล่อยออกมากากใหญ่ <laughs> มึงนวดกันนี้ท่าไหนผ้าผ่อนถึงได้หลุดลุ่ยอย่างนั้น สาวเจ้าโดนไม้นี้เขาก็เงียบกริบรีบหยิบผ้าถุงมานุ่งกระโจมอกแล้ววิ่งตื่อออกจากห้องแม่กองราชองครักษ์ส่ายหัวดิกเมื่อเขย่าตัวเพื่อนเกลอสักเท่าใดก็ไม่ยอมตื่น ไอ้ยศ ตักน้ำให้กูขันหนึ่งขอรับ ครู่เดียวก็ได้มาเต็มขันจึงสาดโครมเข้าหน้าเจ้าของเรือนอดีตพรานตาหูเลือกด้วยสำลักน้ำพรวดพลาดลุกขึ้นนั่งเฮ้ยอะไรกันวะรีบแต่งตัวเร็วราชมนูบอกกองทะลวงฟันกำลังคอยอยู่ ได้ยินดังนั้นแม่กองก็ส่างเมาเพ่นพุงลงจากต่างพลางตะโกนลั่นไอ้ยศโว้ยหยิบดาบให้กูเร็ว บ่าวยอดทะลึ่งยิ้มเห็นฟันขาว จะออกรบไหวแล้วพระคุณท่านช้าช้าช้าเดี๋ยวกูเตะคอหักไอ้ชิบหายใต้เท้ากรุณานุ่งผ้าซะก่อนเถอะ สีธมรรัตหายเมาเป็นปลิดทิ้งก้มลงดูตัวเองแล้วรีบหันหน้าเข้าข้างฝาคว้าสนับเพลามานุ่งอย่างทุลักทุเลเต็มที เมื่อได้เพลาเหมาะเป็นชัยมงคลตามฤกษ์ซึ่งโหรหลวงวางไว้พระนเรศวรจอมทัพไทยก็ยกพยุหยาตรากอบด้วยกองม้า 4,000 นอกนั้นเป็นพลเดินเท้าถือดาบหอกแหลนเหลาสะพายธนูและปืนไฟล้วนแต่ฝึกฝนจนชำนาญแล้วทั้งสิ้นเคลื่อนออกจากกรุงศรีอยุธยากะให้ถึงค่ายทหารหงสาวดีที่ตำบลพุทธเลาตอนเช้าตรู่เพื่อจู่โจมโดยไม่ให้รู้ตัวเพราะจำนวนไพร่พลที่ยกไปครั้งนี้มีน้อยตัวกว่าพม่าข้าศึกหลายเท่านักจึงต้องอาศัยความรวดเร็วฉับไวและน้ำใจเด็ดเดี่ยวกล้าหาญเป็นสำคัญ ออกพระศรีธมรรัตน์ราชมนูถือพลเดินเท้าเป็นปีกซ้ายและขวาข้างละ 8,000 เท่าๆกันส่วนพระยุพราชนั้นคุมกองม้าล่วงหน้าไปเพื่อตัดสูงเตรียมไว้ทะลวงประตูค่ายดังที่เคยได้ทำมาแล้วเมื่อครั้งศึกทุ่งหันตราซึ่งขณะนี้ออกพระชัยบุรียังคงรักษาค่ายอยู่อย่างเหนียวแน่น บัดนั้นตะกอเหมี่ยวยอดนักดาบหงสาวดีซึ่งคุมหมวดลาดตระเวนคอยสอดส่องความเคลื่อนไหวของฝ่ายอยุธยาอยู่ที่ชายป่าได้ยินเสียงฝีเท้าม้าคึกคักมาแต่ไกลจึงปีนต้นไม้ขึ้นดูจนแน่ใจว่าเป็นกองม้าศรีอยุธยาจึงรีบกลับไปรายงานรักไวยธรรมมูแม่กองอาสาพิเศษของพระเจ้านันทบุเรงว่า ฐานอยุธยากำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ร่นพลมาทั้งสิ้นขอรับจำนวนเท่าใดข้าพเจ้าประเมินไม่ถูกเพราะแสงเดือนหลุบหลู่มองเห็นมิถนัด จงไปบอกบรรดานายหมวดซึ่งซุ่มไพร่พลทั้งสองข้างทางว่าให้คอยดูอนัสัญญาณจากเราหากพลุสีแดงปรากฏขึ้นเมื่อใดหมายความถึงพระนเรศวรเป็นผู้นำทัพมาด้วยพระองค์เองจงตรูกันออกจากที่ซ่อนเข้าลุมล้อมจับตัวไปถวายเจ้าเหนือหัวให้ได้ขอรับ แน่ใจรู้ว่าฐานอยุธยาไม่ได้ยกพลเดินเท้าติดตามมาด้วยสายตาข้าพเจ้าเห็นเช่นนั้นพระคุณท่าน รักไวยธรรมูพยักหน้าช้าๆก่อนสั่งต่อกำชับทุกคนว่าอย่าได้ทำร้ายยุพราชอยุธยาเป็นอันขาดขอรับ เวลาผ่านไปครู่ใหญ่ทัพม้า 4,000 ขององค์รัชทายาทนเรศวรก็ล่วงถึงปากทางสู่ค่ายหงสาวดีสองข้างทางล้วนเป็นป่าไม้เบญจพรรณมืดคลึ้มและเงียบสงัดได้ยินแต่เสียงลมพัดต้องใบไม้ดังหวีดหวิว คทาทุตรูปช้างเผือกสีขาวบนพื้นแดงเป็นเครื่องหมายประจำองค์ยุพราชแห่งกรุงศรีอยุธยาโบกสะบัดไปมาตามกระแสลมทันใดนั้นพลุสัญญาณก็พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าส่องแสงสว่างจ้าไปทั่วบริเวณพร้อมๆกับนักดาบหงสาวดี 7,000 คนโห่ร้องเกลียวกราววิ่งออกจากที่ซุ่มซ่อนมารุมล้อมกองทัพมาท่ามกลางความมืดสลัวของคืนข้างแรม ทั้งๆที่องค์พระนเรศวรทรงทราบว่าหลงกลข้าศึกแล้วแต่ก็มิได้เสียกำลังพระทัยแม้แต่น้อยทรงควบคุมพระสติระงับความตื่นเต้นพลางรับสั่งให้ทหารภายใต้บังคับบัญชาหันหน้าสู้ศึกศัตรูอย่างไว้ลายชายชาตินักรบท้องทุ่งนั้นจึงกาดเกลื่อนไปด้วยศพของทั้งสองฝ่ายเมื่อการตะลุมบอนผ่านไปเพียงชั่วครู่ทั้งม้าทั้งคนร้องระงมกันอึ่งมีเพราะถูกอาวุธฟาดฟันแขนขาขาดระเนระนาดจนกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งไปทั่ว องค์ดำ เสียงลักไวธมูตะโกนลั่น จงสั่งทหารอยุธยาวางอาวุธเสียเถิดจะได้ไม่ล้มตายมากไปกว่านี้เพราะข้าพเจ้าล้อมไว้ทุกด้านแล้ว รัชทายาทแห่งกษัตริย์ศรีอยุธยาทรงหันพระพักตร์ไปทางเสียงนั้นพร้อมทั้งกระตุ้นอาชาทะยานเข้าใส่เหมือนพยัคฆ์กระโจนไล่ตะครุบเหยื่อทหารฝีมือดีของพม่าซึ่งแวดล้อมแม่กองอาสาพิเศษแตกเป็นช่องเมื่อถูกพระแสงดาบฟันซ้ายปลายขวาอย่างรวดเร็วประดุจจักผันหัวขาดจากตัวหล่นจากหลังม้าไปตามๆกันลักไวธมูเห็นดังนั้นก็ชักม้าเขาป้องกันชีวิตลูกน้องคมอาวุธของทั้งสองฝ่ายจึงกระทบกันดังปลางเปลืองบัดนั้นการต่อสู้ระหว่างยอดทหารดาบหงสาวดีฝีมือเยี่ยมและองค์ยุพราชผู้เกรียงไกรก็เริ่มต้นขึ้น เพลงดาบของพระนเรศวรซึ่งจัดว่าเป็นหนึ่งในอโยธยาหาได้ทำความหนักใจต่อลักไวธมูไม่เพราะอาชาคู่ขาของตนยังมิเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแต่ประการใดโดยได้รับการปนปลือข้าวเปลือกและน้ำยังอิ่มหนำมาหลายเพลาจึงก้าวหน้าถอยหลังเลี้ยววกวนอย่างคล่องแคล่วต่างกับอาชาทรงของพระนเรศวรซึ่งต้องเดินทางไกลมาจนเหงื่อตกกีบทำให้เรี่ยวแรงลดน้อยถอยลงไปตามลำดับอีกทั้งลักไวธมูสวมเกราะหนังป้องกันอวัยวะส่วนสำคัญของร่างกายคมพระแสงดาบจึงมิระคายเคืองผิวเนื้อแม้แต่น้อย เมื่อยุพราชของกรุงศรีอยุธยาทรงเห็นว่าการต่อสู้ด้วยวิธีนี้ไม่ได้ผลก็ทรงเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่โดยชักม้าผ่าห่างออกไปเพื่อเก็บพระแสงดาบเข้าฝักแล้วดึงหอกสั้นออกจากแผงที่ผูกติดอยู่กับอานแต่ลักไวธมูหามองเห็นไม่เพราะขณะนั้นมีเมฆก้อนใหญ่ลอยมาบดบังแสงจันทร์ทำให้มืดมิดยิ่งกว่าเดิมก็คิดว่าจอมทัพอยุธยาหมดฝีมือจึงตะโกนลั่น ต่อให้พระองค์มีปีกบินก็หาหนีพ้นไม่ เสียงของลักไวธมูทำให้พระนเรศวรทรงทราบว่าคู่ต่อสู้ยืนม้าอยู่ที่ใดจึงทรงซัดหอกสั้นไปทางทิศนั้นเสียบซอกคอซึ่งปราศจากเกราะหนังป้องกันแม่กองอาสาพิเศษหงสาวดีพลัดตกจากหลังอาชาขาดใจตายคาที่ทั้งที่ไม่รู้ว่าตนเองต้องอาวุธใด ฝ่ายออกพระศรีธมรรัตน์และราชมนูซึ่งคุมพลเดินเท้าเป็นปีกซ้ายและปีกขวาข้างละ 8,000 ตามหลังมาไม่ห่างนักเมื่อได้ยินเสียงร้องโอดโอยและอาวุธกระทบกันลอยมาตามลมก็รู้ว่ากองม้าของเจ้าเหนือหัวถูกพม่าข้าศึกดักซุ่มโจมตีจึงสั่งไพร่พลรีบวิ่งไปยังที่นั่นโดยเร็ว เสียงโห่ร้องเกรียวกราวปานฟ้าถล่มแผ่นดินทลายของทหารไทยทั้ง 16,000 คนทำให้เหล่านักรบหงสาวดีเสียขวัญหมดกำลังใจต่อสู้ต่างพากันหลบหนีเป็นจ้าละวันแต่หาได้รอดพ้นคมอาวุธของทหารศรีอยุธยาไปได้ไม่เพราะจอมทัพอยุธยาทรงแผดสุรเสียงกึกก้องยุทธภูมิ ฆ่ามันให้หมดสิ้น ราชมนูไล่ฟันทหารพม่าจนดาบสองมือโชกชุ่มไปด้วยเลือดส่วนศรีธมรรัตน์นั้นให้สงสัยยิ่งนักว่าเหตุไฉนคู่ต่อสู้ของตนจึงใช้ดาบได้แคล่วคล่องว่องไวทั้งรุกและรับซึ่งผิดแผกแตกต่างกว่าคนอื่นเป็นอันมากก็ร้องถามว่า เจ้าชื่ออะไร เราชื่อตะกอเมียวเจ้าล่ะศรีธมรรัตน์แม่กองทะลวงฟัน ได้ยินดังนั้นในหมวดลาดตระเวนของลักไวธมูโกกสั่นขวัญหายโดยชื่อนี้ระบือรือลั่นไปทั่วกองทัพพม่าครั้งนันทสูรและราชสังคลำแตกพ่ายที่ทุ่งตำบลละกาเมืองกำแพงเพชรจึงพลาหนีเอาดื้อๆแต่ศรีธมรรัตน์หายอมไม่พุ่งดาบในมือขวาเสียบขาตะกอเหมียวแล้วตามไปเชือดคอด้วยมีดสั้นออกจากตัวการรบครั้งนี้สิ้นสุดลงตอนใกล้รุ่งปรากฏว่าทหารหงสาวดีไม่มีผู้ใดเหลือรอดตายจนคนเดียวศพกาดเกลื่อนทุ่งเป็นอาหารอันโอชะของแร้งกาพระนเรศวรทรงมีกระแสรับสั่งรวบรวมไพร่พลเข้าเป็นหมวดหมู่แล้วเรียกนายทัพนายกองมาประชุมขอความเห็น พวกเจ้าอยากกลับกรุงศรีอยุธยาหรือใครจะไปเยือนละเนียดค่ายหงสาวดีที่ตำบลพุทธเรา ราชมนูถวายบังคมก่อนทูลตอบโดยไม่ต้องตรึกตองว่า ทหารปีกขวาของใต้ฝ่ารองธุลีพระบาทขอเดินหน้าลุดหน้าไปเรื่อยไม่ยอมถอยหลังพะยะค่ะ ทหารปีกขวาของใต้ฝ่ารองธุลีพระบาทขอเดินลุดหน้าไม่ยอมถอยหลังพะยะค่ะ ทรงหันพระพักไปทางศรีธมรรัตน์ ว่าอย่างไรพัน ปีกซ้ายขอกระพือตามไปด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ยุพราชหนุ่มทรงพระสวน ฮ่าฮ่าฮ่าถ้าเช่นนั้นกองม้าของข้าซึ่งเสมือนหัวของปักษาก็ต้องสุดแท้แต่ปีกทั้งสองข้างจะพาไปนะสิหาไม่ได้พะยะค่ะราชมนูกราบทูลทรงเป็นผู้นำทัพต่างหาก ผู้ใดเห็นว่าไม่สมควรยกไปจงบอกมา เมื่อขุนศึกทุกคนนิ่งเงียบพระนเรศวรก็รับสั่งอีก ช่วยกันเก็บซุงซึ่งทิ้งไว้ตอนพม่าเข้าโจมตีมาผูกติดกับม้าคู่หกเตรียมทะลวงค่ายพระเจ้านันทบุเรงเสร็จเรียบร้อยเมื่อใดข้าจะยกไปทันที ศรีธมรรัตน์ทูลขึ้นว่าข้าพระพุทธเจ้าใคร่ขอพระบรมราชานุญาตนำปีกซ้ายเดินล่วงหน้าไปก่อนจากได้ถึงค่ายทหารพม่าพร้อมๆกับกองม้าพระพุทธเจ้าค่ะ พระนเรศวรทรงพยักพัก ราชมนูพะยะค่ะจงปฏิบัติเช่นเดียวกับศรีธมรรัตน์และทำหน้าที่แมวมองไปด้วยหากพบกองสอดแนมข้าศึกก็จัดการฆ่าเสียอย่าให้รอดกลับไปแจ้งข่าวได้ขอรับใส่เกล้าใส่กระหม่อม